คนที่เพิ่งเรียนภาษาเยอรมันนะคะจำเป็นมากๆเลยจำเป็นจะต้องรู้เอาไว้นะคะ เพราะว่า verb ที่ควรจะจำนะคะ ที่เราจะต้องเจอบ่อยๆ แล้วเราจะต้องรู้จักแล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ เพราะ verb เหล่านี้จะใช้กันบ่อยมากเลยนะคะ verb เนี่ยจะจะอยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคเสมอนะคะอ้าวมาดูประโยคนี้เลยนะคะ Das ist meine Schwester. Das ist meine Schwester นะคะจะสังเกตว่า ist ist ตัวนี้จะอยู่ตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ Meine Schwester ก็เป็นตำแหน่งที่สาม das เป็นตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมคะ Das ist meine Schwester. Wir sind in Deutschland. Wir sind in Deutschland นะคะ Wir ในที่นี้เป็นประธานของประโยคนะคะ sind sind ตัวนี้ก็คือ verb นะคะ มาจากคำมาจาก verb sein นะคะ ก็ผันตามประธานก็คือเป็น wir นะคะ wir ก็เป็น wir sind ใช่ไหมคะ Wir sind in Deutschland นะคะ เราอยู่ที่ Deutschland เราอยู่ที่เยอรมันนะคะ ต่อมา Toni spielt Fußball. Toni spielt Fußball นะคะโทนี่เล่นฟุตบอลนะคะ เห็นไหมคะ โทนี่เป็นประธานใช่ไหมคะ ก็อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมคะ spielt มาจากคำว่า spielen spielt ก็ผันตามประธาน โทนี่ก็เป็น er ใช่ไหมคะ er spielt Fußball นะคะ อันนี้ในที่นี้เป็นโทนี่ใช่ไหมคะ ต่อมาสังเกตดูนะคะว่า Fußball เนี่ยมันเป็นตัวใหญ่นะคะ แสดงว่าอะไรคะ Fußball เป็นอ่าเป็นคำนามใช่ไหมคะ คำนามจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ ถ้าเราเห็นตัวไหนเป็นตัวใหญ่แสดงว่ามันเป็นคำนามและ แสดงว่ามีมี der die das นำหน้าใช่ไหมคะ ต่อมา Ich bin Studentin. Ich bin Studentin นะคะ bin ก็เป็นอะไรคะ เป็น verb อะไร verb sein หรือ verb haben ใครรู้มั่งเอ่ย verb sein หรือ verb haben คะ verb sein ใช่ไหมคะ verb sein อยู่ตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะนี่ verb จะอยู่ตำแหน่งสองเห็นไหมคะ Ich เป็นประธานทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ bin เป็นกริยานะคะ Studentin เป็นส่วนขยายนะคะ Ich bin Studentin นะคะ โอเค จะสังเกตดูว่า กริยาจะอยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคนะคะ กริยาจะอยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคนะคะ ในที่นี้หมายถึงประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าทั่วๆไปนะคะ และ verb ที่คนที่เพิ่งเรียนภาษาเยอรมันนะคะจำเป็นมากๆเลยจำเป็นจะต้องรู้เอาไว้นะคะ เพราะว่าคำเหล่านี้ใช้กันเป็นประจำเลยนะคะ แล้วเราจะต้องอเจอในในเวลาที่เราเรียนภาษาเยอรมันเราจะต้องเจออยู่แล้วนะคะ และเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆเลยนะคะ
Trinken แปลว่า ดื่ม Essen แปลว่า กินหรือรับประทาน Laufen แปลว่า วิ่ง Gehen แปลว่า เดิน Sitzen แปลว่า นั่ง Schlafen แปลว่า นอนหลับ Machen แปลว่า ทำ Denken แปลว่า คิด Leben แปลว่า มีชีวิต หรืออาศัยอยู่ Kommen แปลว่า มา Lernen แปลว่า เรียนหนังสือ Spielen แปลว่า เล่น Studieren แปลว่า ศึกษาหรือเรียน Wohnen แปลว่า อาศัย Heißen แปลว่า ชื่อ Schneiden แปลว่า ตัด Hören แปลว่า ฟัง Sprechen แปลว่า พูด Lesen แปลว่า อ่าน Schreiben แปลว่า เขียน
ค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้กันไปบ้างนะคะ verb เนี่ยจะจะไม่ขึ้นต้นตัวใหญ่นะคะ จะตัวเล็กนะคะ จะตัวเล็กจะใช้ตัวเล็กเสมอเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคนะคะ อันนี้เป็นประโยค present ประโยคที่เป็นปัจจุบันก็คือจะอยู่ตำแหน่งที่สองนะคะ present โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดติด กดแชร์ และกดติดตามครูกี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ